กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม มาครับ ตอนนี้เราพาไอ้ตำรวจนี่มาเพื่อสืบ
Come on, V.
เร็วสิวี ก็เร็วอยู่ แล้วมีอะไร เฮ้ย เหมือนตรงนั้นจะมีรูปภาพให้เราเก็บครับ ถ้าเราไปเก็บรูปภาพนั้นก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะพอได้ ไม่ใช่ตรงนี้ อ่า มุมนี้ครับผม ได้แล้วครับ เป็นรูปภาพเบอร์ไพ่ยิปซี ความแข็งแกร่ง นี่คือถิ่นของพวก
This is animal turf.
Animal
I can see that.
ฉันรู้นะ
Lock up any of theirs recently?
ฉันเพิ่งมีปัญหากับพวกนั้นไป
Not lately, no.
ไม่นะ
But they're not big fans of pigs either.
ล่าสุดไม่ มีแต่พวกนั้นไม่ชอบตำรวจอย่างเราเหมือน กัน
I can't go in without a warrant.
ฉันเข้าไปไม่ได้ ถ้าไม่มีหมาย ศาลแต่นาย
But you...
Uh-huh.
อ่ะฮะ
All right.
ก็ได้
Be in touch.
ไว้คุย กัน
You find anything, tell me.
ถ้าเจออะไรแล้วก็บอกฉันด้วยแล้วกัน ได้ครับผม เหมาะสมครับท่าน ไปกันเลยครับ ไปกันเลย เข้าพื้นที่ใหม่ ชาสเตอร์ฮิล เฮ้อ ริเวอร์วอช โทมา เอ้ย บ้าเอ้ย ออกก่อน โอ้โห แม่ เข้าไปแค่นิดหน่อยก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็ปิดเลย หวัดดีหมู หวัดดีพวกพวก หวัดดีครับ สวัสดีครับผม ปิดกล้องวงจรปิดมันก่อนดีกว่าไหมครับผมว่า มันเกะกะมากเลยกล้องวงจรปิดนี่ ปิด เรียบร้อย ผมจะเข้าไปจัดการไอ้นี่ได้ป่ะ ผมสงสัยมากเลยนะเนี่ย ดูร่างมาเลยครับ ยักษ์บักเอฟ อืม ไปกันไปกัน เหมือนห้องนี้จะพอเข้าไปได้นะ เก็บของสีม่วง ต้องเก็บครับ อันนี้สำคัญมากเลย เก็บ เก็บ โอเค ได้แล้วครับผม
Found a side door.
เจอประตูด้านข้างแล้ว
Animals are letting their guard down.
พวก Animal จะดูแลรักษาความปลอดภัยไม่หนาแน่น
Probably haven't checked it out in ages.
น่าจะไม่ได้ตรวจเหรอ ใช่เหรอ แล้วข้างบนตัวหนึ่งเนี่ย เฮ้ย มันเห็นได้ยังไง บ้าเอ้ย ไม่เห็นไม่เห็น จงไม่เห็นเรา ไม่เห็นหรอกใช่ไหม
What, for God's sake?
อะไรวะ ให้ตายเถอะ อะไร ล่อศัตรูไปทางอื่น หืม
No, you get lost. Go fuck a rusty pipe or something.
เอา เหมือนจะไม่ได้ครับผม เปิดเข้าไป อ่า
Yeah, that's what I fucking thought,
ขึ้นไป
asshole.
สวัสดีหมู เออ เรียบร้อย โรงเรียนจีน อ่า บอกแล้วชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่าครับพี่ ใช้ กับอันนี้ นี่ นี่ โอเคครับ อันนี้มีนี่อยู่ โอ้ ฝั่งนี้มีรถของพวกมันด้วยครับ น่าขโมยเหลือเกิน เห็นรถคนอื่นเขาไม่ได้ เป็นอันต้องขโมย ค่อยๆไปครับ ต้องค่อยๆไปกันนะ ปิดกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดอะไรกันไปก่อน เอา มีเสียงดนตรีข้างหน้าอีก ใครมาเปิดพงเปิดเพลงฟังอะไรแถวนี้ นี่ไงครับ yes yes yo s o เอ้ยใช้ความสามารถทางเทคนิค สิบสอง เลยครับผม yo yeah o s o ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวค่อยๆหาลู่ทางก่อน ไม่มีอะไร เฮ้ย มีตัวหนึ่ง มาดิ มาดิ ฝั่งนู้นก็มีตัวหนึ่งครับ ข้างในมีตัวหนึ่ง แต่ถ้าแน่จริงก็โผล่เข้ามาดิ โย เย่ โย เย่ ถ้าแน่จริงก็โผล่เข้ามาดิ เย่ โอ้ รำคาญเลยพวกนี้ชักช้า เร็วๆดิ รีบเดินไป พี่จะได้เข้าไปได้ โอเคครับ มันไปแล้ว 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 เข้ามาแล้วครับ
Looks like a normal body shop to me.
ดูเหมือนร้านทั่วไปสำหรับฉันนะ
Club's here.
ขับอยู่ที่นี่
Telling you.
ฉันบอกแล้วไง
Telling me you got a hunch?
จะบอกว่า
Cop intuition?
เอ้ย ฉันมียานวิเศษของตำรวจเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละ ข้างหน้ามีตัว มีหนึ่งตัวนะครับผม แต่ ผมมีวิธีครับ เฮ้ยอย่า โอเค เอาฝั่งนู้นก็มีอีกเหรอ โอ้โห บ้าเอ้ย ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น ตรงนี้มีกล่องสีม่วงครับ ผมอยากได้กล่องสีม่วงมากเลยอะ แต่กล่องสีทองน่าจะหายากสุดนะผมว่า ไอเทมระดับสี่เลยนะครับ ระดับสี่เลย เอ้า ยังเห็นอยู่เหรอ ไม่นะ ไม่เอานะ อย่าเห็นเลยนะเพื่อนนะ อย่าเพิ่งเห็นฉันเลย โอเค อัพ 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 อัพให้หมด ตรงนั้นตรงนั้น ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง พอหาวิธีหลบได้ครับแล้วใครมาเปิดหนังเปิดหนังอะไรแถวนี้ มันใช่เวลาไหมเนี่ย อืม พากันมาเปิดหนังดูไม่รู้จะปิดทีวีซะบ้างเลย อย่างนี้ต้องช่วยมันปิดหรือเปล่าครับผมว่า มาเข้ามาแล้ว เอ้ย โอ้โหจบแล้วครับ เออมีทุกอย่างโอเคไหมฉันถูกจับได้แล้ว โอเคทนไว้กำลังไปเออไม่ต้องห่วงเพื่อน เราเอาอยู่ วีเอาอยู่อยู่แล้ว มาดิ เอามาเหรอเพื่อน หวัดดีหวัดดี เก็บของเก็บของก่อนไอตัวนี้เหรอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอโอ้โหปืนจอนนี่โคตรแรงอ่ะ อืมอืม โคตรจะเฟี้ยว เฟี้ยวงอเฟี้ยวงอเลย ใจเย็นนะครับใจเย็น วิสลีเก็บของกล่องสีม่วงเออเฮ้ย นี่แน่ นี่แน่โอ้ยค้อนแห่งการพิโรธ สีม่วงเหมือนกันครับน่าจะขายได้ราคาดีเอาเรื่องนะ ซึ่งผมจะขายมันให้หมด ผมไม่สนใจแต่เราต้องหาทางเข้าลงไปในคลับเหรอ แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนอะสำรวจยันข้างบนยันถึงข้างล่างก็ยังไม่เจอ หวัดดีเพื่อน หวัดดี ว่าไง ถอยออกไป เอาลูกซองไปกิน เอาลูกซองไปกิน เอา ลูก ไปกินครับโอเคได้แค่ลูก ถึงแค่คำว่าลูกเนาะ ใส่กระสุนอีกลูกนัดนัดหนึ่ง โอเค ต้องหาทางเข้าในคลับครับ ซึ่งเข้าทางไหนผมก็ไม่รู้อ่ะ ค่อยๆสำรวจไปก่อนครับ เปิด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  level up สามสิบ
Tend to lie. Too scared.
นิวไม่น่าจะโกหกนะ
So the club's around here somewhere.
สรุปว่าคลับนั่นอยู่ที่แถวนี้
In the garage is my guess.
ใน รถนั่นฉันเดาว่านะ
Or under it.
ก็ไม่ได้มีรถอะในรถก็ไม่ได้มีรถหรอ ใจเย็นนะครับหาทางไปก่อน ปิดไปเลยอันเนี้ย โคตรจะไม่จำเป็น มีของอะไรปะอันนี้หลังร้านโอเคหลังร้านครับไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีของให้เก็บ ข้างบนน่ะ ข้างบนดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับผมเนี่ย อันนี้จะเป็นอันนี้นี่นี่นี่ ล่อศัตรูไปทางอื่นกับ อันนี้เป็น ชิป บันทึกการฝึกฝน ไม่โอ่งมันอ่านอะไรหรอกครับ ไม่จำเป็น หน้าที่ผมคือทำให้สุดแล้วก็ไปให้สุด ดันให้สุดครับ อันนี้เป็นทีวี อืม ไหนวะ นี่เหรอ ว้าว เข้าไปในคลับเลยนะครับผม เปิด เออ น่าจะกดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอไอ้นี่ลงมาก่อน มาแล้ว เร็วเพื่อน เร็วๆที่ เอาเร็วๆสิเพื่อน จะไปบวกกับพวกมันไม่ใช่เหรอ มาเร็วไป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 เร็วมาเร็วมาเร็ว กดลง โอเค สวัสดีเพื่อน เห็นปืนสไนเราปะนี่ อืม สุดยอด เอ้า อะไร
Nice. Someone really wanted to cover up
ดูเหมือน จะมีบางคนพยายามปกปิด ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
whatever it was that went down. What should we be looking for?
เราจะไปดูอะไรต่อดี
Let's try to find something that looks like an office.
ลองหาดูอะไรที่เหมือนออฟฟิศ ทุกขับต้องมี ทุกขับต้องมีออฟฟิศเหรอ บังคับให้เปิดก่อนครับ ห้องนี้คือห้องอะไร มีของหรือเปล่า ห้องอะไรครับ มีของหรือเปล่า เออ มีของ ห้องอะไรไม่รู้แต่ว่ามีของ เออ โอ้ย โอ้โห โดนค้อนทุบ ไอ้บ้าเอ้ย มาดิวะ มาดิวะ มาดิ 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 อีกทีนึงแตกหมด เดี๋ยวพวกข้างนอกจะเป็นลายต่อไปครับ ผมจะเอาสไนสอยมัน ทีละตัว ทีละตัว สองตัวแบบก็ว่ามันไปเลย เก็บของก่อน เก็บของ เก็บของ เก็บไม่ได้อีก โอ้โห โคตรจะแย่เลย แล้วก็มีปืนลูกซองใหม่มาครับ สวัสดีเพื่อน one shot โอ้ยยิงหัวแรงมาก เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า โคตรแรงอะครับ โอ้โห โคตรแรงเมื่อกี้ยิงหัว เจ็ดร้อยสี่ เจ็ดร้อยกว่า โอ้โห แรงจริง แรงโคตรๆนะครับ เจ็ดร้อยกว่าเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นมาดิ ขึ้นมา โอ้ย กระสุนหมด reload reload ใช้ความสามารถทางเทคนิค คืออะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวยิงไอ้นี่ก่อน ขึ้นมาดิวะ เออ เรียบร้อยแตก โอเค อันนี้ใช้ความสามารถทางเทคนิคคืออะไร off อ๋อ เปิดประตูเหรอ อุ้ย ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ อันนี้ จะเชื่อมต่อได้เราก็ต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ เหมือนจะเป็นความสามารถอะไรอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้อัพเลย ซึ่งมันดีหรือเปล่า อันนี้ผมเองก็ไม่รู้อะ แต่ยังไงก็ต้องอัพแหละครับ เชื่อมต่อ สติปัญญา อัพไปแปดก็พอครับ ปัญญา ไม่จำเป็นต้องฉลาดมาก แค่ถึกทนและเก่งก็พอ เพราะว่าความฉลาดมันอยู่ในหัวของเราอยู่แล้วครับผม นี่ ตัวละครไม่ต้องฉลาดมาก ขอแค่เราฉลาดก็พอแล้วครับ น่า อันนี้เหรอ B แล้วก็ อี เก้า โอ้ย อี เก้า สามอัน แล้วก็ ซี หนึ่ง กับ ห้าห้าเหรอ ห้าห้า อี เก้า ออก มองหา ออฟฟิศ อันนี้เป็นห้องอะไรไม่รู้ เก็บของ เก็บของ อยากได้ของอ่ะ เฮ้ย เอาของกระหลงโปงพวกนี้ก็ได้วะ มามามาขอของหน่อย ขอของหน่อยเพื่อนขอของหน่อย ตังค์นิดๆหน่อยๆก็ถือว่ามีค่าสำหรับเรานะ จะบอกไว้ให้ เราไม่ใช่คนขี้เหนียวนะ แต่ว่าอะไรเป็นตังค์เอาหมดครับผม ผมมันสายหิวเงิน ใช้ความสามารถทางเทคนิคเปิด ไม่มีอะไรครับ เปิด สองซ้ายขวา ฝั่งนี้จะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ไม่มีอะไร เปิด ทางไปข้างบนสองซ้ายขวา สำรวจข้างล่างก็เลยครับ เอาทีละห้องเลย อันนี้มีของ อะไรไม่รู้ ของกระหลงโป้ง เฮ้ย กล่องทอง โอ้โห ไม่จะเจอครับ ไม่ค่อยเจอเลยอะไม่เคยเจอเลยอะเพิ่งเจอนี่แหละ หรือว่าเคยเจอแล้วผมอาจจะจำไม่ได้ ผมเองก็ไม่มั่นใจนะ
Looks like an office.
ดูเหมือนจะเป็นออฟฟิศนะ
Sort of.
ประมาณนั้น
Comps are what we want.
โอเค อันนี้คืออะไร เบรสแดนเหรอ อ่า ทดสอบครับ เอ้า เกิดอะไรขึ้นวี
V!
วี
Shit!
โอ้ ชิปให้ตายเถอะ
V! You okay?
วี โอเคไหม
V!
โอ้
Come on. You hear me?
วีได้ยินไหม
Breathe. Ah.
วี
Oh. You ask me.
ถ้าถามฉัน
One heart attack that killed Ryan.
อะไรไม่ได้ตายเพราะโรคหัวใจหรอกนะ
As I said from the start.
คืออย่างที่ฉันบอกตั้งแต่แรก
But
แต่
someone spiked his B D.
มีบางคน ใส่ไวรัสในเบสไลท์ของเขา
That's what killed him.
นั่นแหละที่ฆ่าเขา
Fuck.
เวนเอ้ย
Think you could be right.
ฉันว่านายพูดถูก
Come on, V.
เร็วสิวี เออ เกือบตาย ไอ้บ้าเอ้ยแทนที่ยอมสำรวจก่อน ไม่ยอมสำรวจก่อนวะ ไปใส่อะไรมันสี่สิบห้าก็ตายดิ ดีนะเมื่อกี้ผมไม่ตาย เกือบตายเหมือนกันอ่ะ โอ้โห เอาเรื่อง ตรงนี้ตรงนี้ มีของอะไรบ้างไอ้เนี่ย โอเค อันนี้จะพังได้เนาะเป็นเซิร์ฟเวอร์ เออ เอ้า ไฟฟ้าช็อตครับ เอ้า ไฟฟ้าช็อต บ้าเอ้ย โอ้โอ้ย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  ไฟฟ้าช็อตเฉย หมดหรือยังไฟฟ้า หวังว่าน่าจะหมดแล้วนะ ใช้งาน เครือข่ายภายในเหรอ ระบบ โอเค ปิดระบบไปเลย ดูอุปกรณ์กันครับ ว้าว นี่เลยนี่เลยนี่แหละ เป็นระบบกล้องวงจรปิดของมันครับ แต่ละจุดแต่ละจุดเนาะ ตรวจสอบคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ก็ตรวจอยู่นะให้ตรวจอะไรอะ ระบบตรวจตา ก็อันนี้ไงครับ ข้อความ เนส เอาใหม่ครับ ตรวจสอบระบบคอมพิวเตอร์เหรอ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เครือข่ายดูแล้วไฟล์ล่ะ
Yep.
ใช่
Stiff as a board.
ตัวแข็งทื่อแล้ว
You ask me, he's been dead at least an hour.
ถ้านายถามฉัน เขาน่าจะตายไปแล้ว
No.
ไม่
No trauma cart.
อยากได้ทีม
Pretty sure he didn't bring it on purpose.
ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
Uh, club like this, you don't want T T banging down the door when you're banging away and things start to heat up.
ค่ะแบบ นี้ นายไม่ อยากให้ทีม มาถีบประตู เข้ามาแล้ว โอ้โห เรื่องมันกำลังแย่เหรอ
Heart, probably.
หัวใจน่ะ เป็นไปได้
Must have gotten a little too heavy and messy.
น่าจะ กลายเป็นเรื่องยุ่งยากแล้วล่ะ
Okay.
โอเค
Yeah, let's do that.
ได้เอาแบบนั้นแหละ
Coroner will find him at home.
เจ้าที่ชันสูตร ศพ
I'll tell him how to write it up.
จะพบเขาที่บ้าน
Died in his sleep, quiet as a baby.
ฉันจะ บอกเขาว่าให้เขียนรายงานยังไง โอ้โห
Boys are getting him out of here.
เด็กๆกำลังเอาศพออกจากที่นี่
Of course, nobody will see it.
แน่ละ
No way.
ไม่มีใครเห็นแน่ ไม่มีทาง
Yep.
ได้
Yes. All right, I'll buzz you later.
ไว้ฉันจะติดต่อ ไอหมอนี่คุ้นๆเหมือนกันนะ ก็คุ้นๆนะ แต่ผมไม่รู้ว่าใครอ่ะ ความจำผมมันไม่ค่อยดีด้วย
Weird.
แปลกนะ
Guy looks familiar,
หมอนั่นดูคุ้นๆนะว่าไหม
doesn't he? V,
วี
I'm not in the mood for jokes.
ฉันไม่มีอารมณ์มาพูดเล่นหรอกนะ
Think we've seen everything we needed to.
ฉันว่าเราเห็นทั้งหมดที่เราควรเห็นแล้ว
Let's go.
ไปกันเถอะ โอเคไปกันเถอะ
Okay, let's Delta. Think I saw another way out on the way in.
ฉันว่าจะไปเจออะไรสำคัญสำคัญแล้ว สืบไปสืบมา ก็มาเจออะไรที่มันแปลกๆ มากลับมาที่เดิมแล้วครับ ไอ้ร้านที่ไอ้นี่มานัดให้นัดให้เรามาเจอ คุณผู้ชมคุ้นไหมครับเมื่อกี้นี้ ผมว่าคุ้นๆนะ เหมือนคนในกล้องเลยอะ ใช่ป่าวะ เอา
Fuck.
เวนเด้ย มา โอ้ย ใช่แน่นอนครับผมว่า อย่าบอกว่าเป็นไอ้หมอนี่
Still hanging around with this punk?
ยัง อยู่กับไอ้หนูนี่เหรอ
Shut it, Harold.
เงียบนะแฮโร่
I know what you did.
ฉันรู้ว่านายมาทำอะไร
Not about to ask why you covered it up.
ฉันจะ ไม่ถามว่าทำไมนายถึงกลบเกลื่อนหลักฐาน
Not even why you jumped into this mess to begin with.
ฉันจะ ไม่ถามเลยซ้ำว่านาย มายุ่งกับเรื่องนี้ทำไม ฉันแค่อยากรู้ว่าใครเป็นคนสั่ง
Just want to know.
นาย
Who gave you the order? What's the matter, River? Why do you even care?
มันสำคัญ ตรงไหนริเวอร์
Your conscience is clear.
ทำไมนายต้องแคร์
You can sleep tight at night.
ด้วย
You know why?
รู้ไหมทำไม
'Cause I took all the responsibility.
เพราะฉันต้องรับผิดชอบทั้งหมดไง
You got no idea how this city works.
นายไม่รู้หรอ กว่าเมืองนี้มันเป็นยัง ไง
Think a goddamn inspirational, idealist bullshit actually means something?
คิดว่าแรงบันดาลใจ อุดมการณ์บ้าบอของนายมีความหมายเหรอ
It doesn't.
ไม่เลย
Never did.
มันไม่เคยมี
Hey,
เฮ้ย
don't look at me that way, Merc.
อย่ามองหน้าฉันแบบนั้น
You know I'm right.
แกก็รู้ฉันพูดถูก
Hey, don't drag me into this.
เฮ้ย อย่า ลากฉันเข้าไปเกี่ยวด้วยฉันไม่เล่น
I don't do politics or
การเมืองหรือเป็นคนใน
N C P D inner squabbles.
เอส พี ดีหรอกนะ
Yeah, so what do you do?
แล้วนายมาทำอะไร
Let me guess.
ให้ฉันเดานะ
Whatever brings in the eggs, huh?
ทำอะไรที่ได้เงินใช่ไหมล่ะ
It's typical.
แน่ละ
I'm not surprised,
ฉันไม่แปลกใจเลย
but I'm not judging either.
แล้วฉันจะไม่ตัดสินด้วย
Looking for a path and place in this damn city.
พวกเราทุก คนโอ้โหก็หาทางในเมืองนี้กันทั้งหมดแหละ
All of us.
Don't know fuck all about me.
แกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉัน อย่ามาเดาว่าฉันทำอะไรหรือคิดอะไรเชียวนะ
Don't even try and guess what I'm about.
Didn't mean no offense.
ฉันไม่ได้จะว่านายนี่
V,
วี
appreciate the help,
ขอบใจที่ช่วยนะ
but this isn't your biz.
แต่ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของ นาย
I'll take care of it. How you gonna do that?
แล้วนายจะทำยัง ไง
Am I under arrest?
ฉันจะถูกจับเหรอ
Got a scroll, got a motive, got your confession.
ฉันมีวิดีโอ มีแรงจูงใจ
So yeah, you could be.
และได้คำสารภาพจากนายก็ใช่นะ
But it wouldn't make much sense.
แต่มันก็ไม่จำเป็น
You don't even gotta say who ordered you to go and clean up.
นายไม่ต้องบอกหรอกว่า ใครสั่งนาย
I know anyway.
ยังไงฉันก็รู้ อยู่ดี
So since even our brass's fingers are all over this, I gotta take it to internal.
ตั้งแต่ที่ เราก้าวขาเข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง นี้ ฉันก็รู้ว่ามันจะเป็นพวก กิจการภายใน
They won't do a thing either. Not to me.
พวกนั้นไม่ทำอะไรเหมือนกัน
They'll put you in their sights, though.
ไม่ทำอะไรฉัน หรอก
Just go home, Ward.
กลับ บ้านเถอะวอช
Get some sleep.
นอนพักซะ
Find all this easier to take in in the morning.
แล้วจะ รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะไม่ยุ่ง ยาก
I mean,
นั่นแหละแผนของ ฉัน
that's my plan. Fuck.
เวนเอ้ย
<sighs>
ฮ่า
Should have fed him some lead as a goodbye.
นายน่าจะรัวกระสุนใส่หมอนั่นแทนคำบอก ลานะ
Only way to be sure.
นั่นคือวิธีเดียวที่จะมั่นใจ ได้
Maybe this,
ก็อาจจะ
but it's not my way, V.
แต่นั่นไม่ใช่วิธีของฉันวี
Holt murdered Rhine.
โฮสฆ่าอะไร
Wanted his seat.
เขาอยากได้ตำแหน่ง
Oldest, tritest motive in the book.
เล่ห์เหลี่ยม เก่าๆ อ่ะ เหมือนในหนังน่ะ
That's why I believe it.
นั่นแหละ แบบที่ฉันเชื่อ
Use the N C P D to cover his tracks.
เขาใช้เอ็น เอ็ม ซี ดีทำลายหลักฐาน เอ็น ซี พี ดี ทำลายหลักฐานเหรอ
Even if that's what happened, don't have any solid proof.
ถึงเรื่องที่เกิด ขึ้นจะไม่มีหลักฐานก็ตาม
Got a B D that somebody spiked.
ฉันได้เบดแดนที่มีคนใส่ ไวรัส
Just gotta figure out who.
ต้องสืบว่าเป็นใคร
And that,
และฉันคิด ว่าฉันทำได้
I think I could do. Taking this to internal affairs.
ฉันจะทำให้เป็นเรื่องของกิจการภายใน
Got enough to get this case reopened.
แค่นี้ก็น่าจะพอเปิดคดีแล้ว
Do it.
เอาเลย
And you?
แล้วนายล่ะ
Gonna report back to the Peralezes?
จะกลับไปรายงานเปล่าเปล่าเลสไหม
Yep.
ใช่
Okay.
โอเค
I'm gonna stay, observe a little.
ฉันจะอยู่ต่อเพื่อสำรวจอีก หน่อย
Thanks, V.
ขอบใจนะวี ไม่เป็นไรครับผม ติดต่ออลิซาเบธ
So,
เรื่อง ไรน่ะผมพอจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกัน
about Rhine. Got a pretty good idea what happened.
แน่
Great.
เยี่ยมเลย
Come by, please.
แวะเข้ามาหาฉันที่นี่
It's a sensitive matter.
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฉันอยากคุยกันต่อหน้ามากกว่า
I'd rather discuss it face to face. We'll be waiting.
พวกเราจะรอนะ ไม่ อ่ะ จึกจึกจึกเอ้า เปิด ฮัลโหล วี พวกเราอยู่ชั้นบน
Thanks.
ขอบคุณ ปิด
Just gonna tell you one thing.
ฉัน มีเรื่องจะบอก
I'm listening.
ฉันฟังอยู่
Don't tell him nothing.
อย่าบอกอะไรพวกนั้น
Don't get involved.
อย่าเข้าไปเกี่ยว
This muck is deeper than you think.
เรื่องบ้านี่มันซับซ้อนกว่าที่นายจะคิด
Suck you in if you're not careful.
มันจะเล่นงานนายถ้านายไม่ระวัง
I'm always careful.
ฉันระวังตัวเสมอนั่นแหละ
Fine, do whatever the fuck you want.
เอาล่ะ อยาก ทำแล้วก็ทำ
Not like you listen anyway.
ยังไงนายก็ไม่ยอมฟังอยู่แล้วนี่
Hello, V.
สวัสดี วีเข้ามาสิ
Please come in. Make yourself at home.
ทำตามตามส บายนะ
Jefferson will join us shortly.
เจฟเฟอร์สันกำลังจะตามเข้ามา แต่แล้วทำไมก็ต้องลิ้นพันกันด้วย มันจะหักหลังเราเหรอ เหมือนที่จอนนี่บอกอะ ผมก็ไม่รู้สิครับ แต่ถ้าหักหลังผมอะผมตามมาคิดคิดบัญชีแน่
Please, have a seat.
ได้โปรดนั่งก่อนสิ หักหลังผมเมื่อไหร่อ่ะผม
Thank you.
ยิงพวกมันทิ้งเนี่ยผมจะตามมาละมาฆ่ามันอ่ะเอ้ามันต้องมี quest ให้ฆ่าบ้างเถอะ ตามล้างแค้นอะไรประมาณเนี้ย ไม่ปล่อยให้มีชีวิตรอดไป หรอก
Good to see you, V.
ยินดีที่ได้เจอนะวี
Elizabeth tells me you have answers for us.
อลิซาเบธบอกว่าคนมีคำตอบให้พวกเรา
I'm all ears.
ผมรอฟังอยู่
It's not a hundred percent clear what happened.
อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดหรอกนะ
Hardly anything ever is.
ดูเข้าใจยากนะ แต่
But
Yeah, I got some idea.
ใช่ ผมพอจะรู้อะไรบ้างแล้ว
Ryan was murdered
ไลท์โดนฆ่า
at a sex club.
โดนฆ่าที่เซ็กขับอ๋อ
Someone gave him a virus-spiked B D.
เป็นคนสเบกแดมที่มีไวรัสให้เขา
You sure?
แน่ใจนะ
Yeah, same B D almost wiped me.
เบเลต นั้นเกือบฆ่าฉัน แล้ว
So yeah,
เอาเป็น ว่าฉันมั่นใจกันแล้วกัน
I'd say I'm sure.
Got any idea who did it?
พอจะรู้ไหมว่าใครทำ
Can't say for sure,
ก็ยังไม่แน่ใจหรอก
but a lot of things point to Weldon Holt.
แต่หลายอย่าง ชี้เป้าที่เวเดน โฮส
I knew it!
ว่าไง
You got any proof?
มีหลักฐานไหม
I don't.
ฉันไม่มี
Just, uh, strong suspicions.
มีแค่ความสงสัยที่ชัดเจน
That's all we need to know, Jeff.
นั่นแหละที่เราต้องรู้เจฟส์
We have to be careful.
เราต้องระวัง
Keep a close eye on Holt
จับตาดูโฮให้ดี
and up our security.
แล้วก็เพิ่มการรักษาความปลอดภัย
You're right.
คุณพูดถูก
As always,
คุณพูดถูก เสมอ
you're right. Thanks for your help, V.
ขอบคุณที่ช่วยเรานะวี
Your fee.
นี่ค่าจ้างคุณ เอาเป็นยินดีด้วย
Glad I could help.
ยินดีที่ได้ช่วยนะ ถ้าหักหลังเราก็โดนอ่ะ บอกแล้วค่ะเดี๋ยวมีเจ็บอ่ะ มีเจ็บอ่ะ ผมจะไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างใครแน่นอนครับ โอ้ยหมื่นกว่าเลยเหรอว้าหมื่นสามครับ พอใช้ได้ ไม่ได้แย่ ลงชั้นล่างสักทีเถอะ โอเคครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ